มาชมร่องนี้กันต่อค่ะ อันนี้ก็2 ปีครึ่งเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นนี้ประมาณ4 ปีค่ะ 4 ปี อันนี้2 ปีครึ่งค่ะ ในสวนจะไม่ปลูกต้นไม่เท่ากัน ตัวนี้มันเพิ่งตายไปเพราะว่าโดนปลาบึก เมื่อปลาบึกมามันรากมันถอน ก็แต่ว่าที่ปลูกใหม่เนี่ยค่ะ2 ปีครึ่ง ดกมากค่ะ ไว้ส้มเพิ่งไว้ปีนี้หมดเลย เพราะว่าชุดเก่าตัดทิ้งหมด อันนี้ตัวนี้เป็นทองดีค่ะ ต้นนี้ดกมากค่ะ นับลูกได้ ผมว่าเกือบ50-60 ลูกต้นนี้ เยอะมากค่ะ มดแดงกัด นี่ค่ะ เยอะมาก สวยมากต้นนี้นี่ถ้าทำให้ผิวสวยจริงๆนะ โอ้เยอะค่ะ เยอะเยอะห้อยเป็นพวง ดูค่ะ ลูกค้า สวยมากต้นนี้ โอ้พอดียุ่งกับกิ่งตอนก็เลยไม่ได้เข้ามาดูหลายวันแล้ว ลูกโตขึ้นเยอะเลยค่ะ มีกิมจูด้วยค่ะ ปลูกไว้เล่นๆไว้กินจ้ะ
ไม่ไหม เอาชมพูมา
เดี๋ยวมดกัดแม่ลูก เอาแต่แม่ไม่เอา
เอาตา
มดกัดมดกัด
ตอนนี้
ต้นเล็ก พอได้กินค่ะ ลูกชายชอบ เอาที่พองพองอะลูก ดูที่ข้าวข้าว เอาลูกข้าวข้าวมันพองดิ
แม่ระวังหมดเยอะ
เออมดเยอะค่ะ เป็นดกจริงๆค่ะ นี่ต้นนี้2 ปีครึ่งทั้งนั้นเลยค่ะ นี่
ไม่ต้องรู้
มันโดนเมื่อปลาบึก เนี่ยค่ะ พอลมมันพัด เพราะว่าดินบ้านเรามันติดน้ำไงค่ะ มันจะร่วนง่ายนี่ค่ะ โดนปลาบึกทั้งนั้นเลยค่ะ ต้นที่เหลืองๆ อันนี้ยังดีอยู่ค่ะ ไว้ลูกทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นลูกนะคะ แล้วก็ลงดอกต่อนะคะ
แม่มาแล้วมาแล้วบ้านนี้
มันมีหลายรุ่นมัน ต่อดอกมาเรื่อยๆพอมันแตกยอดทีหนึ่งมันก็ออกลูกมาทีหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปดูสามขา เอ้ยสองนะไม่ใช่สาม เรา ทำไว้สามแหละแต่ว่า ตัดหญ้า คนตัดหญ้าเขาไม่เห็น ตัดออกไปเลย นี่อันนี้ติดแล้วค่ะ เมื่อก่อนนะคะ ต้นโทรมแบบที่ให้ดูเมื่อกี้อะค่ะต้นโทรมเหลืองๆอะค่ะแต่ว่าพอต่อขานี่ไปนะคะ อันนี้เสียดายหลุดแล้วมันติดมันทำพร้อมกันกับอันนี้เนี่ยพอเราเสริมขาเข้าไปนะคะ ต้นสวยกลับมาอีกค่ะพี่ลูกค้าดูได้ค่ะ เมื่อกี้ต้นมันที่ก่อนจะทำสามขานะ มันเหลืองเหมือนต้นเมื่อกี้ค่ะที่ถ่ายให้ดูอะ มันเหลืองแบบนั้นเลยเนี่ยค่ะ นี่กลับเขียวขึ้นมาสวยมาก เพราะว่าตัวนี้ มันจะช่วย ในการ หากินนี่ค่ะเพราะว่าระบบรากมันโดนไอ้นั่นตอนปลาบึก รากมันจะโฉนไปนิดนึงแล้วก็ เราเอาอันนี้มา
แม่มาเร็ว
แป๊บนึงลูก เนี่ยเอาอันนี้มาทาบ
แม่
เนี่ยค่ะ
ไป
เนื้อติดกันแล้วนะคะ เนื้อติดกันแล้ว มันช่วยหากินให้ต้นนี้แล้วค่ะ ถึงระบบรากตัวนี้ไม่ดีแต่ตัวนี้ยังมีอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะเสียดายอันนี้มันหลุดไปแล้ว
ไปไหม
ไปลูกไป
ไปหาลูก
ไปหาฝั่งนู้น ต้นนี้เป็นทองดีค่ะ ดกเหมือนกันค่ะทองดีดกเหมือนกัน ไปลูกไปเดิน ชอบค่ะเด็กๆชอบเข้ามาอยู่ในสวน ชอบตกปลา มีปลาธรรมชาติค่ะ มีปลา มีกุ้งไอ้กุ้งตัวเล็กๆสีสวยมาก เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะคะแป๊บนึงค่ะ